สวัสดีค่ะเด็กๆพบกับครูเบนนะคะในกิจกรรมทดลองวิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้คุณครูจะมาชวนเด็กๆทดลองมะนาวลาวานะคะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันนะคะ อุปกรณ์ก็มีเบกกิ้งโซดา ช้อนสำหรับตักแล้วก็สีผสมอาหารและมะนาวนะคะ และที่สำคัญใช้มีดไว้สำหรับหั่นมะนาวนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะผ่ามะนาวเป็นสองซีกนะคะเวลาเด็กๆผ่าต้องให้ผู้ปกครอง ผ่าให้นะคะเด็กๆอย่าทำเองนะลูกอันตรายนะ เพราะว่ามะนาวลูกกลมๆมันกลิ้งไปกลิ้งมาเวลาหั่นมีดจะบาดมือได้นะคะเอาละผ่าเสร็จแล้ว เป็นสองซีกแล้วขั้นตอนต่อไป ครูจะใช้สีผสมอาหารเทลง ไปบนมะนาวที่เราผ่านะคะ ขั้นตอนต่อไป ใส่เบกกิ้งโซดา เราจะเห็นฟองขึ้นมาใช่ไหมคะเพราะว่า น้ำมะนาวนี้เป็นกรด เมื่อผสมกับเบกกิ้งโซดาแล้วจะทำให้เกิดฟองฟู่ไหลออกมาเหมือนลาวาเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะเด็กๆเด็กๆลองทดลองทำดูนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วถ่ายรูปเป็นแนวนอนเข้ากลุ่มรายห้องของตัวเองนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย